สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง AP gunpla อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่กับรายการ Unbox เปิดกล่องกัน วันนี้ก็อยู่กับ High Grade Gundam F เก้าสิบเอ็ด นะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเก็บไว้ custom นะครับ ส่วนตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด เนี่ย ตัวหน้ากล่องเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ตัวนี้ ก็ประวัติคร่าวๆของ Gundam F เก้าสิบเอ็ด ก็คืออยู่ใน ยู ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวขนาดตัวหุ่นเนี่ยก็จะถูกลดขนาดลงมาให้เหลือแค่ สิบห้า เมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนเหตุผลในการที่มันถูกจับลดขนาดให้เหลือ สิบห้า เมตรนี่ก็อยู่ในสาเหตุของมันเลยก็อยู่ในภาค gundam ฮัทเวย์นะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปอ่านนิยายเอานะ ผมไม่ spoil นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกล่องกันครับผม อ่ะลืมไป ไปดูกล่องมาสั้น <laughs> อ่า ตัวนี้ผลิตในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอ้ย สองพันยี่สิบสาม สองพันสิบสาม นะครับ โอ้ โทษที เบลอหมดแล้ว ก็เป็น gunpla ที่นานแล้วนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าดีไซน์มันสวยมากนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูแผงกันครับ ก็มาเริ่มกันที่แผง A นะครับ ก็ให้มาสองแผง ก็เป็นชิ้นส่วนสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งอาวุธทั้งเกราะข้างนอกนะครับ ก็ทั้งตัวที่เป็นชิ้นส่วนสีขาวก็คืออยู่ในสองแผงนี้หมดเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นแผง B นะครับ ก็เป็นแผงโครงในทั้งหมดเลยที่เป็นข้อต่อนะครับ แล้วก็อาวุธนะ ก็ตามในเรื่องมันก็ตัวเล็กนะครับ บอกเลยว่า detail มันก็เยอะอยู่ แต่ว่าชิ้นส่วนมันก็เล็กเหลือเกินนะครับ ต่อมาก็เอ่อขอมัดรวมเลยแล้วกันนะครับ ก็มีแผง C D E F นะครับ ก็แผง C ก็จะเป็นชิ้นส่วนสีแดงของหุ่นทั้งหมดเลยนะครับ ตรงฝ่าเท้าตรงส่วนหัวนะครับ ส่วนแผง D ก็จะเป็นส่วนลำตัวที่เป็นสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็แผง E ก็จะเป็นส่วนของพวก Effect Part พวก Beam Saber แล้วก็โล่นะครับ ส่วน F นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนเขานะครับ สีเหลืองตรงนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นแผง พี ซี และสติกเกอร์นะครับผม ก็แผง พี ซี ก็ใช้แผงกระจิตเดียวไม่เยอะนะครับ แล้วก็ส่วนสติกเกอร์นี่ก็ให้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาเยอะเหลือเกิน ต่อมาก็จะเป็นคู่มือนะครับ นี่เหลือ สิบห้า เมตร จากปกติเป็น สิบแปด นะครับเป็น high grade ตัวเล็กที่ต่อง่ายนะครับ ไม่วุ่นวาย แต่สติกเกอร์มันเยอะไปนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะตรงปืนนี้น่าจะแยกสีมาให้หน่อย โอเค ก็ตัวนี้ในอนาคตนะครับ ผมก็จะเอาไว้ทำ custom นะครับ มีแผนไว้แล้วล่ะ หา reference ได้แล้วว่าจะทำตามเขาเป๊ะๆเลย แต่ของเขามันเป็นหนึ่งต่อร้อยพวก Master Grade นะ แต่ผมจะทำใส่ใน High Grade นี่แหละ ปกติ เดี๋ยวก็รอดูนะครับ ตัวนี้ทำ custom แน่นอน ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้นะครับ แล้วก็ อยากคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันก็พิมพ์ได้เลยนะครับ แต่อย่าหยาบนะ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ขอ spoil นะครับ ว่าจะมาทำประมาณไหน คือนี่ทำประมาณนี้นะครับ นี่ตัว เอฟ เก้าสิบเอ็ด ก็คือตัวในหนังสือเนี่ยเขาทำจาก Master Grade Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด ตัว ตัวตัวแรกครับ สมัยปี สองพัน เท่าไหร่นี่แหละ ผมก็ได้ reference มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะทำตามแบบเขาเลยเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะ อ่ะแล้วก็ลืมพูดไปนะครับว่าตัว Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยในดีไซน์ทั้งหมดเลย มันดีนะ ที่ที่ออกมาทั้งหมดเลย แต่คือแบบ ส่วนหัว ผมชอบ High Grade ที่สุดแล้วตั้งแต่มี เอฟ เก้าสิบเอ็ด มานะ ผมติดใจตรงหัวมันอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบ ส่วนหัวของเออพวก สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัว ตัว Master Grade ตัวเก่าอะครับที่เนี่ยที่เป็น base ของตัวเนี้ย หัวก็ยังสวยไม่เท่าตัว High Grade นะสำหรับผมนะ เดี๋ยวเราจะมา custom แบบนี้กันนะครับในอนาคต แต่ตามคิวนะครับ ก็รอติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปแล้ว